สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง BARUT Channel อีกแล้วโหวันนี้ก็มาหน้าใสเลยว่ะเฮ้ย เนี่ยทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิที่เห็นอยู่ วันนี้เราจะมาส่งคุณแม่ไปทำอุมเราะห์ที่ซาอุดินะครับผม นี่ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนสุดเดี๋ยวเพให้ดูแป๊บหนึ่ง ดูดิ โหสูงเชียวโอ้ยไม่มีใครเห็นด้วยนู่นอยู่ตรงนู้นก็อยู่กันตรงนู้นเห็นปะ จ้ะ เนี่ยคือจะสูงสุดแล้วนะ นะโอ้โห นู่นนะ สูงเกิน <laughs> สูงเกิน เนี่ยตอนนี้เรามาถึงที่ดูอยู่แล้ว อ๋อมีคนอยู่ แต่มีน้อย นู่นเลยนู่นนู่นอยู่นู่นกันเลยครับ เกดูต่อ มาถึงแล้ว สูงสุดแล้วปะเนี่ย สูงสุดของสนามบิน เงียบไว้ทุกคนคนน้อยคนน้อยมาก คนน้อยมาก เงียบไว้ดีกว่าเรามาดู เรือบิน ป่ะป่ะเงียบเงียบเงียบไว้ นี่คือข้างบนใช่ไหมเนี่ย มาส่งคุณหมอแม่อย่างกับผมไปเที่ยวอ่ะ อุ้ย เห็นปะนู่น นู่นตรงนู้น เล็กๆหูโคตรสูงอ่ะ ไม่น่ามองเลยว่ะ สูงว่ะ <laughs> คนอยู่ข้างบนมันน้อยมากทุกคนอยู่กัน10 กว่าคนเองมั้งบนเนี้ยไปดูต่อแฮนด์ดอไป มันสูงอ่ะ นะดูเครื่องบินดีกว่าอยู่ตรงนู้น โคตรไก่ไม่เซ็นเซอร์ให้ด้วยนะไม่ใช่เด็กไม่โฟกัส โอเคต่อ ไหน เด็กๆเห็นปะเห็นปะเห็นเครื่องบินเปล่า ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนู่นเห็นเปล่า น่ะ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  กล้องเห็นกล้องเห็น โหสูงนะสูงมาก
เห็นไหมครับไฟสีแดงแวบนั่นน่ะ
โอ้ใหญ่มาก
ต้องขับรถไปจอดดู
ไปเดินลง ดูแป๊บเดียว10 นาทีลง เหมือนเขาจะตรวจกระเป๋ากันแล้วปะนั่นน่ะ มองไม่เห็นวะเฮ้ย นู่นนะนู่นเลยข้างบนนู่นเลย คนไปทำอุมเราะห์ช่วงนี้เยอะ อ่ะใส่ไมค์เลยอ่ะเสียงแอร์ได้ยินเยอะ โอ้โอ้ ป่าทุกคนเราเดินลงกันดีกว่าถือกล้องไม่ค่อยดีนะทุกคนขออภัยด้วย มันไม่ชินเนาะ ลงมากันสุดได้ โอเคลงต่อ ขอติดไมค์ไว้ตรงนี้นะ เนี่ยถือ ไว้อย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวแป๊บนึงขอติดไมค์ก่อน <laughs> ไม่รอด โอเคถึงชั้นหนึ่งแวว ไป ถือกับไม้อย่างนี้แม่งไม่โอเคเลย ไปเดินไป บังอีก นี่กระเป๋าโอ้เต็มเลย
เต็มเลยเต็มเลย
กี่คนอ่ะ
28
โอ้โห โหเยอะนะ
อืมเยอะ
เปิดทางแล้วปะหรือว่าปิด
ปิด
หลายคนเลยนะครับ
อืม
เยอะเกิน เราไปหาใครดีกว่าเขาไปไหนกันหมดแล้ววะ
อยู่นู้นแหละ
อ๋ออยู่ที่เดิมโอเคไปดีกว่า ไป โอเคนะครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์โต๊ะของผมเองอ่ะโต๊ะพูดเลยโต๊ะพูดเลย
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ครับ โต๊ะพูดเลย
พูดว่า
อ่ะโต๊ะถือเลย
ถามมรุถามสิ
อ่ะ
นี่ตนะด้วยสองคนวันนี้ไป
เก็บ
โต๊ะ
อ่ะจ้ะ อะไรคะ เนี่ย สัมภาษณ์นะคะ ไปทำอุมเราะห์ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
หลายครั้งแล้วนะหลายครั้ง
หลายครั้งนับไม่ถ้วนค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วไปมา กี่รอบแล้วครับ
หลายรอบหลายรอบ
หลายรอบไปกับอาจารย์เอาลา
ครับอ๋อ ไปตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับครั้งแรก
ทำไม่ได้แล้วต่อไปหลายเที่ยว
ตั้งแต่ สาวๆอ่ะ
อ๋อ ครับ มีอะไรจะพูดไหมครับกล่าวกับคนดูหน่อยคนดู
กล่าวยังไงดีอ้าวพระนะพูดไป ถ้าขอ
ยังไงก็ได้คิด
ให้อัลลอฮ์ทรงโปรดให้ทุกท่านได้ไป ทำอุมเราะห์ด้วยค่ะ
ครับ ตัวนาพูด
อามีน
เอาเหมือนกันนั่นแหละ
โอเคครับโอเคครับ
เหมือนกัน
โต๊ะอ่ะ
จะถามว่าโตไปทำอุมเราะห์ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ เนี่ย
ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ที่สอง
ครั้งที่สองไปเคยไปทำฮัจญ์ยังครับ
ไปแล้วครับ
ทำฮัจญ์ อ๋อครับแล้วไปตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
โอ้โห
<laughs>
50กว่าครับ
อ๋อครับ แอบแล้วมี
เราถามคือบ้างว่า
อ่า ไปทำอุมเราะห์ครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
ตอนนี้ใช่ไหมครับครั้งแรกอ๋อ
ใช่ค่ะ ถามอะไรอีกครับ
ครับ แล้วก็ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ไปครั้งแรก
อ๋อมีความรู้สึกก็
เดี๋ยวกล้องครับ
เอายังครับ ก็
ต่อครับ
ไปครั้งแรกค่ะก็รู้สึกทำดีละค่ะดีใจที่ได้ไปในครั้งนี้ค่ะ
ครับ
จ้า
เนี่ยแล้วก็จะบอกอะไรคนดูในคลิปไหมครับว่าจะไปหรือว่าจะทำยังไงครับ
ก็ยังไม่เคยไปเนยก็ลองเดี๋ยวลองไปดูก่อนแต่ก็อินชาอัลลอฮ์อยากให้ทุกคนที่ไม่เคยไปได้ไปกันนะคะ
โอเคขอบคุณครับผมครับโอ้ย
ค่ะ
อ่ะ เอาไหม
สัมภาษณ์
เอาไหม
มาเลย
ถามว่า ไปทำอุมเราะห์ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่สามค่ะ
ไป
หมายถึงรวมกับพาร์ทหรือเปล่าคะ
ครั้งแรก อะไรนะครับ
รวมกับพาร์ทด้วยหรือเปล่า
<laughs>
เอาไม่รวมเหรอคะ
ไม่ครับ ครับแล้วไปครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้น เดี๋ยวก่อนคิดก่อนจำไม่ได้ ไปครั้งแรกหมายถึงไปทำฮัจญ์หรือไปอุมเราะห์คะ
ไปอุมเราะห์ครับ
อืม
ครั้งที่สอง สอง
20 27
โอ้ยแล้วมีอะไรจะบอกคนดูไหมครับว่าจะไปทำอุมเราะห์อะไรอย่างเงี้ยครับบอกอวยพรอะไรอย่างเงี้ยคนที่กำลังจะไป
ขอดุอาไงก็ฝากขอดุอาหมายถึงคือสิ่งที่ถ้าเรามีโอกาสมีความสามารถก็น่าจะไปอย่าจ่อไม้ใกล้นี่นักศึกษาเดี๋ยวนี้งับ
โอเคจ้ะ <laughs> ไม่เดี๋ยวมันจะไม่ได้ยิน มันจะไม่ได้ยิน
อ๋อจะไม่ได้ยิน
ขณะนี้เรากำลังเดินเข้าเกตนะครับไปส่ง
ถ่ายรูป ครับ คุณมิ้นมาได้ไปไหมครับ
ครับ ไปคนเดียวครับผมฝากดูแลภรรยาผมด้วยนะครับนี่ท่านนี้ครับ
อ๋อ อยากเห็นไหมอ่ะ
สีม่วงครับ ครับผม
ไป
เราจะพาไปกินนะครับ
กินอะไรครับ
ที่อาดินาแล้วก็มักกะครับผม
โอเคครับ
ครับพลาดไม่ได้คือปลานะครับ
โอเคครับ
ครับผม
ครับผมเห็นคลิปแล้วโคตรน่ากิน ไปตามกันให้เยอะๆนะคนทำมุมร้อนเนี่ย ไปให้ได้เลย ไปเราเดินตามดีกว่า ไปแล้ว นู่นคุณแม่อยู่นู่น ไปแล้วไปหลายคนเลย โตแม่บ๊ายบาย เนี่ยทุกคนเห็นเปล่านู่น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  บอกแม่ ไม่เห็นเลย นู่นนู่นน่าจะอยู่ข้างบนครับ นู่นนะ มีใครเห็นเปล่า โอ้ย โอ้ย เร็วๆบ๊ายบาย ไปแล้วเห็นไหม บายทุกคนงั้นจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
ครับผมBARUT Channel นะครับ
แล้วกดกับ ครับแล้วก็มิ้นมาพากินกับจูเพเตอร์ด้วยนะครับผมกำลังจะมีคลิปใหม่มาโอเคดูกันให้ด้วย
ครับผมขอบคุณครับ เจอฝากติดตามและชมกันในคลิปหน้า
โอเคครับบ๊ายบายไปเขาก็กลับบ้าน ครับผม ไปเราก็กลับบ้านเหมือนกัน ถ่ายรูปไปลากันครับผมไป